สวัสดีครับผม PjMok Channel วันนี้ครับต้องบอกเลยว่าวัฒนธรรมเนี่ยมันเป็นอย่างหนึ่งเว้ยที่แบบมันถูกส่งกันมาจากรุ่นสู่รุ่น และมันก็ไม่ได้มีแค่เรื่องราวของการกระทำเท่านั้น ในเรื่องของการกินบางอย่างแม่งก็ส่งต่อจากรุ่นเก่าๆมาเหมือนกัน และเชื่อไหมฮะว่าบางอย่างนั้นถูกส่งต่อมาเป็นเมนูที่ปัจจุบันนี้หลายประเทศมองว่าเฮ้ยรุนแรงทารุณ แต่พวกเขากลับมองว่านี่แหละความอร่อยโคตร delicious เลย ต้องบอกเลยว่าเรื่องราวของคลิปวันนี้เนี่ยต้องมีบางคนครับรู้สึกได้ว่าเฮ้ยน่าอร่อยกับบางคนบอกว่าแอบสงสารน้อง จะมีอะไรบ้างฝากกดไลค์กดแชร์ไปตามรับฟังและรับชมกันได้เลยฮะหนึ่งฮะซันนักจีง <laughs> น้ำลายแตกเลยนะ ต้องบอกเลยว่าซันนักจีฮะเป็นเมนูยอดฮิตของประเทศเกาหลีใต้นะฮะเป็นการเอาปลาหมึกนะฮะที่มันเป็นๆอยู่เนี่ยไปช้อนขึ้นมาฮะแล้วก็แบบเอามีดมาฉับฉับฉับมันแยกร่างมันออกมาจากตัวของมัน จากนั้นฮะก็เอาไปใช้ตะเกียบและคีบเข้าปาก โดยที่หนวดมันเนี่ยยังกระดึบกระดึบอยู่เลยในหลายครั้งบางคนก็จะเห็นเป็นคลิปนะฮะที่ว่าหนวดของมันพยายามตะกุยแหวกออกจากปากของเรามา และคนกินเนี่ยก็จะแบบยิ้มเอาตะเกียบดันเข้าไปถ้าบ้านเราคงเป็นจิ้มซีฟู้ดบ้านเราเพิ่งจะมีดราม่ามาเนาะที่ว่ามันเป็นเรื่องของหมึกช็อตเนาะที่ว่าไปจับปลาหมึกเป็นๆมาแล้วก็เอาไปจุ่มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็เถียงกันว่ามันเจ็บหรือไม่เจ็บความจริงก็คือมันเจ็บนั่นแหละทรมานมันก็ไม่รู้ว่าสรุปแล้วเนี่ยการกินแบบนี้มันดีหรือไม่ดี แต่ว่ากันว่าอร่อยมากๆเลยทีเดียวนะฮะสองครับปลาสดๆใช้คำว่าโซสดแล้วแหละเป็นเมนูยอดฮิตของประเทศญี่ปุ่นฮะแล้วก็ประเทศจีน เมนูสองเมนูนี้เนี่ยมันเป็นเมนูที่มีความเหมือนกันแต่เรียกคนละชื่อ ญี่ปุ่นครับจะเรียกว่าอิคิซิโครุส่วนจีนจะเรียกว่าปลาเหยินหยาง เป็นการไปตักปลาขึ้นมาแล้วก็สับแล้วก็ปาดเลยฮะหรือบางที่ไม่สับหัวฮะปาดเนื้อเลย กินเป็นๆเลย เขาบอกว่านี่แหละความหวานความสดของเนื้อปลา ความอร่อยเป็นความทุกข์ของปลาอีกทีนึงเอาง่ายๆบางคนก็จะแบบนั่งกินปลาสดๆแต่ก็จะเห็นปลาพะงาบพะงาบอยู่เนี่ยความดราม่าที่เกิดขึ้นบ่อยๆ ก็ไม่รู้ว่าคนที่เขาไปนั่งกินอย่างเราๆอย่างเงี้ยจะกล้ากินหรือเปล่า แต่ต้องบอกเลยว่าหมอกหนึ่งแหละที่แบบรู้สึกว่าไม่กล้ากินเพราะว่าสงสารมัน ยอมกินตอนที่มันตายแล้วดีกว่าสามเม่นทะเล ต้องบอกเลยว่าเป็นเมนูอีกหนึ่งเมนูที่เราหลายคนไม่คาดไม่ฝันว่ามันจะกินได้ แต่มีการจับมากินแล้วก็ยกย่องว่าเป็นเมนูที่เลิศที่สุดในโลก เพราะว่ามันอร่อย ที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่าเออใครก็ตามที่เคยกินเนื้อปลาดิบเนื้อซีฟู้ดดิบๆเนี่ยนะ ต้องบอกเลยว่าไอ้เม่นทะเลนี่เนี่ยคืออร่อยกว่าสดกว่าแล้วก็มีความหวานในตัวมากกว่า แล้วการกินก็ไม่ได้ง่ายนะ เพราะมันต้องค่อยๆเซาะค่อยๆเก็บค่อยๆ แบบแงะออกมาเพื่อที่จะกินเนื้อของมันเขาบอกเลยว่าใครที่เคยลองจะรู้เลยว่ามันอร่อยและมันดีต่อใจมากๆเลยทีเดียวสี่ฮะซาซิมิของประเทศญี่ปุ่น เมนูนี้เป็นเมนูยอดฮิตของคนญี่ปุ่นนะครับเขาเรียกเป็นว่าซาซิมิกบเขาบอกว่าการกินเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบคิดภาพตามแล้วรู้สึกมันน่าจะแบบกินข้าวกันไม่ลงอ่ะมันเป็น feeling เหมือนกันที่เราเคยเข้าประสบการณ์ตอนม ห้าผ่ากบผ่าอะไรตอนวิชาชีวะจำได้ปะนั่นแหละอย่างนั้นเลย คือเขาจะเสิร์ฟกบแบบนั้นน่ะที่หัวใจยังเต้นอยู่ตุบตับตุบตับโดยที่มีการแหวกอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว ส่วนคนเนี่ยก็นั่งเอาตะเกียบคีบกินได้เลยอยากจะตรงไหนก็แหวกเอาลวดตรงนั้นได้เลยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น คือเราไม่สามารถที่จะอธิบายอะไรได้ละเอียดกว่านี้แล้ว เอาเป็นว่าก็ลองคิดภาพตามดูแล้วกันนะฮะ แหวกเอาตะเกียบคีบกิน เออประมาณนั้นกินกับข้าว อะไรอย่างเงี้ย เออนะห้ากุ้งขี้เมา เป็นเมนูยอดฮิตของประเทศจีนนะฮะก็จัดว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูนะฮะที่ค่อนข้างหน้าตาน่ากลัวแล้วก็ไม่รู้ว่าเขากล้ากินได้ยังไง เพราะว่าเมนูนี้เนี่ยเป็นการเอาจุ้งฮะหรือว่ากุ้งที่ยังเป็นๆอยู่เนี่ยมาจิ้มกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยเฉพาะเหล้าจิ้มเสร็จแล้วก็ทำการยัดเข้าปากเคี้ยวๆแล้วก็กลืน ก็บอกว่าเนี่ยคือความสดของธรรมชาติ กุ้งเนื้อหวานหวานอร่อยอร่อยบางคนอาจจะนั่งแบบนั่งเบะปากนั่งหยีอยู่นะ แต่ต้องความเป็นจริงในประเทศไทยของเราก็มีนะฮะนั่นคือเรื่องราวของเจ้ากุ้งเต้นนั่นเอง บ้านเขาจิ้มแอลกอฮอล์ให้เกิดความมึนเมาบ้านเราจิ้มอะไรจ๊ะมะนาวพริกป่นข้าวคั่วคลุกเคล้าเข้ากันโรยผักชี รู้สึกว่ายิ่งกว่าเขาอีกนะบ้านเราอ่ะเอาจริงหกฮะกินด้วง ต้องบอกเลยนะครับว่าด้วงเนี่ยเป็นตัวอ่อนของพวกแมลงที่มันยังไม่ได้เป็นแมลงเต็มๆมาอารมณ์คล้ายๆกับหนอนนะแล้วตัวด้วงหรือว่าตัวอ่อนของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ก็มักจะถูกไปทำเป็นอาหาร ซึ่งในบ้านเรานะจ๊ะกินสดจิ้มจิ้มซีฟู้ดหรือว่าตามร้านแมลงทอดก็จะมีเป็นด้วงทอดแบบวางใส่ถาดไว้เต็มไปหมดเลย ซึ่งไม่ต้องแปลกใจครับเมนูเหล่านี้เนี่ยไม่ได้โด่งดังแค่ในประเทศไทยที่เดียวเท่านั้น แต่ว่าโด่งดังไปทั่วโลก อย่างล่าสุดครับที่ประเทศออสเตรเลียเองก็มีประเด็นเรื่องนี้เหมือนกัน ก็บอกว่าคนที่นี่ก็แบบคนท้องถิ่นเนาะก็จะแบบกินเหมือนกัน ซึ่งคนกลุ่มนั้นมีชื่อว่า Aborigine ฮะเขาบอกว่ารสชาติพวกนี้เนี่ยถ้าเราปรุงดีๆอ่ะเวลามันสุกอ่ะรสชาติมันจะคล้ายกับเนื้อไก่ ก็ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นงั้นจริงหรือเปล่าเอาเป็นว่าใครที่เคยลองกินนะบอกกันได้นะครับว่ารสชาติมันคล้ายกับไก่จริงหรือเปล่าเจ็ดครับหอยนางรม จัดว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูยอดฮิตของใครหลายคนเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเป็นเมนูยอดฮิตที่กินกันทั่วโลกโดยเฉพาะบ้านเราเองก็มีการใช้จิ้มซีฟู้ดเข้ามาช่วยหรือมันก็แบบโรยเกลือบีบมะนาวแล้วก็ตวัดเข้าปากต้องบอกเลยว่าถ้ายิ่งสดเท่าไหร่รสชาติของหอยนางรมก็จะแบบอร่อยเท่านั้น แต่ว่ามีหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างที่หลายคนไม่รู้ครับ เพราะว่าหอยนางรมเนี่ยเป็นอีกหนึ่งหอยที่มันค่อนข้างที่จะ strong อยู่ได้นานมากๆ แล้วมันจะตายก็ต่อเมื่อมีคนไปแงะฝามันออกขึ้นมาฮะ ไม่นานนักมันก็จะตาย ดังนั้นมีโอกาสหลายครั้งด้วยกันนะครับที่เราจะกินหอยนางรมแบบสดๆเข้าไปโดยที่มันยังไม่ตายก็ได้ ที่สำคัญครับมันไม่มีต่อมรับรู้ความเจ็บปวด ดังนั้นแล้วเนี่ยต่อให้กินสดๆมันก็จะไม่รู้ว่าความเจ็บปวดเป็นอย่างไร และแปดครับนั่นคือเต้ามด เชื่อไหมครับว่ามดเนี่ยบางคนก็สามารถจับมันมากินได้ จริงๆเราไม่ต้องไปนึกถึงอะไรไกลๆเลยฮะบ้านเราเองก็มีเหมือนกันถูกไหมจ้าไข่มดแดงต้องบอกเลยว่าไข่มดแดงเนี่ย adapt ได้หลายอย่างมากๆ ต้มยำต้มแซบแกงป่าแกงเลียงไข่เจียว จริงๆอยากใส่อะไรก็ใส่อะจริงปะแต่ว่าบางประเทศครับหรือว่าบางที่เนี่ยกินกันสดๆเลยเขาบอกว่าไข่มดแดงเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าดีต่อใจมาก เพราะมีความเปรี้ยวๆมันจะดีต่อใจอีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่าเราเนี่ยกินสดๆและกินกับน้ำปลาอะไรประมาณนี้ กินไข่ก็ว่าแปลกแล้วนะครับแต่ว่าบางที่ไม่ได้กินแค่ไข่บางที่กินทั้งมดเลย ต้มทั้งไข่ต้มทั้งมด หรือว่าบางที่ไม่กินไข่แต่กินแต่มดก็มี เขาบอกว่ามดนี่นะเป็นสิ่งมีชีวิตที่แบบให้โปรตีนสูงมาก ที่สำคัญไม่ต้องกลัวว่ามันจะหมดโลกมดมีเรื่อยๆแป๊บๆเดี๋ยวมันก็เกิดมาใหม่ละก็เอาเป็นว่าใครเป็นสายกินมดก็บอกกันได้นะครับว่ามดแต่ละชนิดหรือว่ามดแต่ละประเภทเป็นยังไงรสชาติเหมือนกันไหมรสชาติเป็นยังไงบอกกันได้นะฮะใต้คลิปนี้ได้เลย เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับเรื่องราวของแปดสิ่งมีชีวิตวันนี้ที่เชื่อว่าใครหลายคนก็อาจจะเคยลองมาแล้วบ้างเอาเป็นว่าใครเคยลองอันไหนก็บอกกันได้ใต้คลิปเลยแล้วกันนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ชอบมาฝากกด subscribe กันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ